สวัสดีครับผมต้อมเขาแหลมนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำคันรุ่นใหม่นะครับผมจากค่าย AKAN หรือว่าในแบรนด์ Bison นะครับก็จะเป็นคัน Bison X3 นะครับตัวนี้เป็น คัน travel นะครับผมเหมาะสำหรับ สาย adventure หน่อยนะครับก็จะเป็นคัน 5 ท่อนนะครับผมพกพาสะดวกนะครับผมนะมีทั้ง bait และ spin นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับผมราคาพันกลางๆนะครับผมนะก็ มาในแพ็กเกจ ซองหนังแบบสัก กลาดหรือว่ากำมะหยี่แบบนี้นะครับ สี ขอบส้มนะครับผม แล้วก็ตัว วัสดุ จับ ก็จะเป็นแบบกำมะหยี่แบบนี้นะครับสีเทานะครับผมด้วยโลโก้ กระทิงสีเหลืองนะครับผม Bison X3 นะครับผมแล้วก็จะมีทั้ง bait และ spin นะครับผมก็ที่มีทั้งหมดจะมีอยู่3 weight นะครับผม bait spin นะครับผมก็จะมี weight 87นะครับผม10 20แล้วก็12 25ความยาวของคันเนี่ยความยาวอยู่ที่6ฟุต10นิ้วนะครับผมนะครับ6ฟุต10นะครับผมแล้วก็5นี่เป็น5ท่อนนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูภายในครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ขนาดความยาวของตัว ซองนะครับผมรวมคันนะก็อยู่ที่50เซนนะครับผมโดยประมาณนะ ประมาณ50เซนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตีนตุ๊กแกนะครับผมนะ ดีมากนะครับผม ดึงออกมาจากซองก็ประมาณนี้นะครับเขาแพ็คซองมาอย่างดีนะครับซองพลาสติกเนี่ย แกะซองพลาสติกออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผมจะเป็นคัน5ท่อนนะครับผมนะ ประกอบไปด้วยแต่ละชิ้นส่วนนะครับผมก็นำมาประกอบกันเป็นคันนะครับผมที่จะมีความยาวที่6ฟุต10นิ้วนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นเวทคัน12 25นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้นะครับผม Bison อยู่ตรงนี้ครับ Bison อีก แล้วก็จะมีข้อความระบุนะครับผมตรงนี้ ชัดเจนเลยนะ12 25นะครับผมแล้วบอกเวทเหยื่อนะครับผม9ถึง27กรัมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายโคนคันนะครับผม ก็จะมีโลโก้ โลโก้ของ Bison นะครับผม AKAN Corporation นะครับผม ตัวคันนะครับผมวางไกด์ทั้งหมด8ตัวนะครับผมสำหรับคัน spin นะ แล้วก็ใช้ไกด์ฟูจิทุกตัวนะครับผมนะ จะมีโลโก้นะครับผม อยู่เล็กๆอย่างนี้นะ เนี่ยครับเล็กๆนี่แบบนี้นะครับ ทุกคันนะครับแล้วก็ เราสามารถแยกได้นะครับว่าจะเป็นตัวเนี้ยเป็นคันรุ่นไหนนะครับผมเป็นคันเวทอะไรบางที ใช้งานแล้วไม่รู้นะครับผมอันนี้คือ25ปอนด์เพราะว่า หากนำไปใช้งานแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือว่า คันหักเนี่ยสามารถซื้อท่อนปลาย ของในปลายแต่ละขนาดนะครับมาเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่าเขาจะระบุไว้หมดเลยนะ เขาจะระบุไว้หมดเลยนะครับ ทุกชิ้นนะครับ แบบนี้นะครับผม ทุกชิ้นนะครับทุกชิ้นระบุไว้หมดนะครับว่าเป็นคัน เวทอะไรนะครับผม ครับผมเดี๋ยวจะมาลองชั่งน้ำหนักนะครับผมของคันนะครับผมแต่ละท่อนให้ดูนะครับประมาณนะครับโดยประมาณนะ โอเคท่อนแรกนี่87กรัมนะครับ ท่อนที่2 29นะครับ ท่อนที่37ท่อนที่4 9กรัมนะครับ ก็ ท่อนสุดท้าย5กรัมนะครับก็ไม่หนักมากนะครับรวมๆกันนะเดี๋ยวรวมให้ดูครับว่าประมาณกี่กรัม ก็มาดูคันเบสกันต่อนะครับผมนะแพ็กเกจเหมือนกันหมดนะครับผมซอง ผ้าหนังนะครับผมแบบนี้นะครับเป็นกำมะหยี่นะครับแล้วก็ ริมส้มแบบนี้นะครับตัวโลโก้ Bison สีทอง3เหมือนกันนะครับตัวย่อตรงนี้จะเป็น B นะครับผมถ้าเป็น spin จะเป็นตัว S นะครับผม6ฟุต10เหมือนกันนะครับ5ท่อนนะครับผม weight 12 25 weight ตรงเนี้ยก็แล้วแต่ใครที่ซื้อ weight ไหนไปนะครับ87 10 20 12 25นะครับก็แล้วแต่นะครับผมนอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับผมความยาวนะครับผม ความยาวประมาณนะครับผม50เซนนะครับผมนะ จากท้ายเนี่ย ของตัวซองพร้อมคันด้านในอุปกรณ์คันทั้งหมดอยู่ด้านในนะครับ5ท่อนนะก็ยาวประมาณนี้น้ำหนักไม่หนักมากแล้วก็ มีสายสะพายอย่างดีนะครับผม นะก็พกพาสะดวกสายลุยๆแนะนำเลยนะครับผมเดินทางต่างประเทศนะครับผมเดินทางเข้าป่า ขึ้นห้วยลงเขาลงดอยนะครับปลาบ่อปลาวังปลาธรรมชาตินะครับผมได้หมดก็เลือกเอานะครับว่าเหมาะสมกับเวทไหนที่เราจะเอาไปตกปลาชนิดนั้นๆนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อครับว่า คัน spin กับคัน bait เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผม เหมือนกันครับตรงนี้ก็เป็นตีนตุ๊กแกนะครับผมนะ แบบนี้แกะดึงขึ้นนะครับผม แกะซองมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ แล้วก็กึ่งๆหนังนะผมก็ไม่แน่ใจวัสดุนะครับ มาดู คันกันบ้างนะครับผม5ท่อนนะเหมือนกันนะครับ5ท่อนเหมือนกันนะครับผมใช้ไกด์ฟูจิเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะแตกต่างตรงไหนตรงที่เป็นคันเบสนั่นเองนะครับผมก็จะมีด้ามจับตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้จะวางไกด์อยู่ทั้งหมด9ตัวนะครับก็จะมากกว่าสปิน1ตัวเนาะตัวนี้นะครับผมก็จะมีนะครับผม ข้อความระบุไว้เหมือนกันนะครับผมนะ เป็นตัว B Basting นะครับผม6ฟุต10 นิ้วนะครับผม5เซตก็คือ5ท่อนนะครับผมแล้วก็ โลโก้ คำว่า Bison X เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เหมือนกันระหว่างตรงอื่นก็ไม่แตกต่างนะครับเหมือนกันกับคันสปินทั้งหมดนะครับก็แตกต่างกันที่เป็นคันเบสแล้วก็การวางไกด์แค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับผมใครสนใจก็ลองไปหาใช้กันดูได้นะครับผมก็ตามร้านค้า อุปกรณ์ตกปลาชั้นนำนะครับแล้วก็ในเพจหรือว่าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับยังมีอยู่ ครับผมก็อันนี้ได้ประกอบคันเข้าไปแล้วนะครับ นะของแต่ละจุดแต่ละท่อนนะครับที่เชื่อมต่อกันนะครับก็เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมันจะไม่สนิทกันนะครับเห็นไหมสองข้างมันจะมีช่องว่างอยู่นิดนึงนะครับผมนะเป็นด้านในนะครับก็ จุดเสียบเข้ามามันก็ลึกลึกมากเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยลึกลึกลึกเลยถือว่าลึกเลยนะครับก็แข็งแรงครับไม่ต้องห่วงไม่หักง่ายแน่นอนนะครับ นะ แล้วก็จุดอื่นเดี๋ยวให้ดูจุดที่ถัดไปก็เป็นเหมือนกันนะครับนี่ประมาณนี้ นี่ครับมันจะไม่สนิทนะครับมันจะไม่สนิทเลยนะครับอันนี้ผมดันนะดันแน่นแล้วถามว่าถ้าแน่นกว่านี้ได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวจะออกยากนะครับนะสำหรับคนที่เอาไว้ใช้พกพา ตลอดเนี่ยมันจะยากนะครับก็แนะนำประมาณนี้นะครับไม่ต้องอัดลงไปพอประมาณนะครับถ้ากดลงไปอีกมันก็ไม่เข้าหรอกครับมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับ